สวัสดีครับ รายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ติจะมานำเสนอเมนูทางฝั่งประเทศฟิลิปปินส์อีกแล้วนะฮะ เมนูนี้เนี่ยจะเป็นอาหารที่เรียกว่าเป็นบาร์บีคิวดีกว่า แต่ว่าจะเป็นในสไตล์ของชาวฟิลิปปินส์นะ ขอเรียกชื่อว่า Pinoy pork barbecue แล้วกันเนาะ อาจจะเรียกเป็น Filipino barbecue pork อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็นะน่าสนใจมากเลย ที่เหลือก็ไม่รู้จะอธิบายไงดีนะ แต่ว่าอร่อยแน่นอนนะ ท่านผู้ชมลองไปดูกันเลยดีกว่าครับ Pinoy pork barbecue นะครับ หรือว่า บาร์บีคิวของคนฟิลิปปินส์นะฮะ ก็จะมีนี่เลยเนื้อหมูนะครับ ผมสไลด์มาเรียบร้อยแล้ว เอาประมาณว่าเหมือนพวก บาร์บีคิวหรือว่าจะอาจจะบางๆเหมือนพวก หมูปิ้งบ้านเราก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือไม้ที่จะเสียบ ส่วนอันนี้นะฮะอาจจะสงสัยนิดนึงว่ามันคืออะไร ผมไม่สามารถพูดชื่อยี่ห้อได้นะ มันคือน้ำอัดลมนะฮะ สีใสๆอย่างเงี้ยแหละ จะมีคู่แข่งกันอยู่สองยี่ห้อนี่แหละ ที่มันพูดชื่อไม่ได้มันซึดๆอะไรเงี้ยแหละนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็น น้ำเลมอนนะครับ ก็คือมะนาวสีเหลือง นะ มะนาวสีเหลือง แต่ถ้าเกิดบ้านเรามันคือไลม์ใช่ไหมเอ่ยเนาะ มันก็จะเป็นสีเขียวนะ รสชาติจะต่างกัน อันนี้จะเป็น อ่า Worcester Worcester เอ้ย Worcester sauce นะครับ เป็นซอสที่เขาจะชอบใช้กินกับสเต็กทั้งหลายแหล่นะฮะ หรือว่าซอสไก่งวงอะไรเนี่ยแหละ อันนี้คือน้ำตาลนะครับ ในกรณี กรณีนี้เนี่ย ไม่ใช้ก็ได้ เพราะว่าเราใช้เจ้าตัวนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช้เจ้าตัวนี้ก็เอาน้ำตาลเข้ามานะฮะ งงไหมเอ่ย อาจจะเปลี่ยนเป็นเบียร์ก็ได้ ถ้าเกิดเป็นเบียร์เนี่ยก็อาจจะ ปั๊บก็ต้องมีทั้งน้ำตาลแล้วก็เบียร์นะฮะ แต่ว่าอันนี้มันหวานอยู่แล้วนะ ท่านผู้ชมต้องเคยกินแน่นอน มันเป็นน้ำอัดลมนะฮะ ยี่ห้อหนึ่ง ก็ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะฮะ ก็ถ้ามีอันนี้แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำตาลนะครับ อันนี้จะเป็น อ่า ซี อ่าซีอิ๊วนะครับ เป็น soy sauce นี่แหละ เขาเรียกว่าเป็น soy sauce ดีกว่า แต่ว่าผมจะผสมระหว่าง อ่า soy sauce บ้านเรานะฮะ ที่เป็นซีอิ๊วขาวทั่วไปกับ soy sauce แบบญี่ปุ่น พวก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ผมกลัวกลัวจะพูดชื่อยี่ห้อออกไปจังเลย เอาแต่เอาเป็นว่าเป็น soy sauce ญี่ปุ่นนะแล้วกันนะครับ ผสมกับ soy sauce ไทย แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยดำครับ กระเทียม ตำแหลกเลยนะฮะ tomato sauce นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยอัตราส่วนนะครับ อย่าลืมคลิกเข้าไปดูที่ FoodTravel ดอท ที วี ครับ โอเคครับ ขั้นตอนการทำเนี่ยก็สุดแสนจะง่ายมากๆนะฮะ ผมเริ่มด้วยเลมอนก่อนเลย เลมอนนะ ตามไปทีละอย่างเลยให้ครบนี่ก็ เจ้า Worcester sauce นะฮะ ซอสไก่งวงนะ มันอ่านว่า Worcester หรือเปล่า นะฮะ ก็ อันนี้จะเป็น ซีอิ๊วนะฮะ soy sauce อันนี้ก็จะเป็น ketchup หรือว่า อ่าอะไรนะ tomato sauce ก็ได้ tomato paste ก็ได้นะฮะ แต่ขอให้เป็นทรงประมาณนี้นะฮะ กระเทียมครับ แล้วก็พริกไทย น้ำตาลไม่ต้องเพราะเรามีน้ำอัดลมเจ้านี่แล้วนะครับ เทลงไปโลด ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดทางบ้านแบบว่ามือใหม่สมัครเล่น ไม่รู้ว่าหมักมาแล้วจะอร่อยหรือเปล่า ถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลยเนาะ เพราะว่าเอาไปหมักเป็นชั่วโมง เนื้อหมูตั้งเยอะ แล้วถ้าเกิดทำมันเค็มไป เปรี้ยวไปหวานไปหรืออะไรเนี่ย มันก็จะเสียหมดเลยใช่ไหม อาจจะต้องแก้กันยกใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ อาจจะก่อนใส่กระเทียมไปก็ได้นะ ชิมสักนิดนึง แต่แตะลิ้น อืม ถ้ามัน ถ้าตรงนี้ใช้ได้นะฮะ เอาไปหมัก มันก็ใช้ได้เนาะ โอเคฮะ อันนี้ก็เป็นอัน ใช้ได้ละ ผมก็จะหมักหมูลงไปเลย นะครับ เวลาก็เหมือนเดิม เหมือนเราหมัก ทุกสิ่งทุกอย่างทั่วไป สัก สองถึงสาม ชั่วโมง หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่ครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็หมักแล้ว ผมหมักไปตั้ง สามชั่วโมงได้นะครับ แล้วก็ เราจะมาเสียบไม้กันนะฮะ ขั้นตอนก็ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าบางก็อาจจะซิกแซกเยอะหน่อยนะฮะ ถ้าหนาก็จะเสียบไปตรงๆเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสียบยังไงก็ได้นะฮะ ง่ายๆของเราเป็นฟรีสไตล์ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมไปเสียบไม้รอนะครับ แล้วก็กลับมาดูกันอีกทีครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็จะมาย่างตัวหมูบาร์บีคิวสไตล์ฟิลิปปินส์กันนะฮะ ทีนี้เนี่ยไอกระทะสำหรับย่างของผมเนี่ยมันไม่อยู่นะฮะ แล้วก็ บวกกับว่ากระทะของเรามันเล็กมันจะย่างได้น้อยนะครับ เพราะว่าความยาวความยาวเนี่ยเวลาเวลาจะย่างอะไรที่มันเป็นไม้เนี่ยมันต้องใช้พื้นที่เยอะนิดนึง เพราะฉะนั้นผมมีอันนี้พอดีเลยที่ค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่ากระทะย่างสี่เหลี่ยมทุกทีนะฮะ ผมก็เลยขออนุญาตใช้อันนี้แทนนะครับ เหมือนเดิมเลยวิธีจะย่างทุกอย่างก็ให้ไฟร้อนสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีน้ำมันมาช่วยนิดนึงนะฮะ ไม่เยอะนิดเดียวเท่านั้นเองแค่มันกันให้มัน ไม่ติดกระทะนะครับ ผมก็จะเอา ไอตัวบาร์บีคิวเนี่ยชุบนะฮะซอสที่เราหมักไว้ นะครับ เราก็ลงไปเลย นะฮะลดไฟลงนิดนึงนะครับ อาจจะแรงไป <coughs> นะครับ ลงไปอีกครับ ลงไปเรื่อยๆเลย นะฮะ แล้วก็คอยคุมไฟดีๆนะครับ ต้องพยายามอย่าให้มันไหม้เนาะ เพราะว่าการย่างด้วยกระทะแพนเนี่ย หรือว่ากระทะ แบบว่าแบนๆแบบนี้เนี่ย มันจะแตกต่างจากการย่างตะตะตะแกรงแล้วก็เป็นถ่าน นะฮะ ค่อนข้างมากพอสมควร ฉะนั้นเราจะ พยายามไม่ให้มันไหม้นะครับ โอเค ตรงนี้ก่อนละกันเนาะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่ครับ โอเคครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำข้นๆมันเนี่ยผมก็จะ เอาแบบว่าใส่ๆมันเข้าไปเนาะให้มันชุ่มๆนะครับ คอย คอยชุบซอสมันเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะออกมาสวยงามอย่างนี้เลยนะครับสวยงามตามท้องเรื่อง นะฮะ ทีนี้ก็ไปถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือจัดจานแล้วก็กินนั่นเองครับถ้างั้นเราไปดูการจัดจานกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมี กะหล่ำนะครับกะหล่ำซอยไว้แล้วก็ มีเลมอนนะฮะเป็นแบบว่า สีเหลืองอย่างนี้เนาะแล้วก็มีอะไรจะให้ดูนะท่านผู้ชมว่าทำไมผมถึงเรียงกะหล่ำได้แบบว่าดูสูงดูแบบว่าอะไรขึ้นมาอย่างนี้นะฮะก็ ง่ายๆครับผมก็เอาแบบเป็นก้อนๆเนี่ยรองไว้ข้างล่างสัก สัก สักสักชิ้นหนึ่งนะฮะใหญ่ๆหน่อยแล้วก็เอาเนี้ยโรยสูงๆฟ้าบมันก็จะดูเป็นแบบว่า นะเป็นแบบเหมือนภูเขากระหล่ำปลีขึ้นมานะครับอย่างนี้ เท่านั้น ยังไม่พอครับผมก็จะเอา <coughs> บาร์บีคิวนะฮะสไตล์ฟิลิปปินส์ที่ย่างไว้ลงมา วางฮะ ทับกันไปทับกันมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็สวยงามนะฮะตามท้องเรื่องเหมือนเดิมโอ้โหเท่านี้ก็พอแล้วนะครับก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะล้มซะก่อนนะครับแล้วก็ อาจจะถ้ากลัวยังไม่สวยไม่มีสีสันเลยก็ต้นหอมมาโรยซะหน่อยเนาะ เอาอะไรก็ได้ที่มันค่อนข้างใกล้เคียงกับเมนูที่สุดนะฮะ เอาละก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับทางบ้านไปลองทำดูนะ สามารถติดตามได้นะครับที่ FoodTravel ดอท ที วี นะครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีครับ